สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะไข่แดง Channel V4 นะครับ อยู่กับผมเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ct855.casino นะครับ เว็บตรงที่ผมเล่นอยู่ในช่วงนี้นะครับ สนใจสมัครก็สมัครหน้าเว็บได้เลยนะครับ ct855.casino นะครับ หรืออยากจะสอบถามแนวทางนะครับนะแอดเฟซผมมาแล้วกันเคกวินนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้พอดีตอนอัดนะครับ ผมลืมเปิดไมค์นะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้มาด้วยสูตรแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะครับ สนใจสูตรนี้ก็แอดสาธุ55นะครับ วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็น รีวิววิดีโออีกรอบและอีกหนึ่งรอบนะฮะ พอดีอัดจนจบคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าลืมกดอัดเสียงนะครับ โอเคไปครับ โอเค สูตรตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ คนที่ดูเขาไพ่ไม่เป็นก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเลือกห้องอยู่นะเขาไม่ให้เลือกห้องที่เป็นปิงปองยาวกับมังกรยาวนะครับ ผมก็เลยเลือกห้อง2นะ
Welcome to more bets, please. You are on seat number 5.
โอเค นี่ฮะ มีกฎให้ดูด้วยนะ การเลือกห้องนะครับ แล้วก็วิธีการใช้สูตรชัดเจนนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ ตอนนี้ แต้มฝั่งแพ้นะครับ เป็นคู่นะครับ เนี่ยสูตรจะบอกให้ไปน้ำเงินนะครับ
Bet successful.
จำง่ายๆครับ แพ้คู่ให้ไปน้ำเงิน แพ้คี่ให้ไปแดงนะครับ หมายแรกนี้ผมไป น้ำเงินนะครับ500นะครับ
No more bets, please.
เล่นไม่เยอะนะครับกะเอากำไรสักประมาณ 5,000 ถึง 7,000 นะครับ ก็ดูอีกทีแล้วกันประเมินสถานการณ์นะครับ ถ้าบวกดีๆก็ น่าจะถึง 7,000 นะครับ7หลังนะ โอเคครับไม้แรกบวกไปนะ ตอนนี้แพ้นะครับ0แต้มนะฮะส่วนใหญ่เขาจะ นับเป็นคู่นะครับ ฉะนั้นผมจะไปน้ำเงินนะ0คือคู่นะครับ โอเคไปนะ
Bet successful.
อันนี้เป็นเทคนิคในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มแอดสาธุ55นะครับ เขาแนะนำมานะว่า0นี่ก็คือ
No more bets, please.
แต้มคู่นะครับ นี่ดูนะ7แต้มสวยครับ เหมือนจะบวกนะไม้นี้ โอเคบวกไปครับ2ไม้ติดแล้วนะครับ แพ้เป็นแต้มคู่นะฮะแพ้6แต้มแต้มคู่ ผมก็ยังจะไปน้ำเงินอยู่นะครับ
Bet successful.
วิธีการเล่นของผมก็คือจะเดินเงินปกตินะครับ เสียค่อยทบนะฮะ โอเคไปนะครับ
No more bets, please.
เขาไพ่ก็เหมือนจะไม่มาน้ำเงินนะ แต่ก็ยึดสูตรเป็นหลักครับ ผิดถูกค่อยว่ากันนะครับ สีแต้มน่าจะโดนนะไม้นี้ อ้าวบวกเฉยครับ สามไม้ติดนะครับ แพ้เป็นแต้มขี้นะครับขี้ให้ไปแดงเนาะโอเค ตอนนี้สามไม้ติดแล้วนะครับ เสียงอาจจะไม่ตรงต้องขออภัยนะครับผมมาอัดทับทีหลังนะฮะตอนอัดคลิปผมลืมปิดเปิดไมค์นะครับปกตินี่คือผมจะอัดเสียงด้วยนะครับอัดคลิปด้วยพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกต้องขออภัยด้วยนะครับ
Bet successful.
ไปครับ ไม้นี้ไม้ที่4 นะครับไม้ที่4นะผมไปแดงนะ
No more bets, please.
โอเคครับ9หลังตอนนี้บวก4ไม้แล้วนะครับกับสูตรแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะครับสนใจก็แอดสาธุ55ได้เลยนะครับ โอเคไม้นี้ไปน้ำเงินนะฮะ
Bet successful.
เพราะแพ้แต้มคู่นะครับ ชัดเจนนะครับ ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับไม่ จำเป็นต้องดูเขาไพ่เลยนะครับ
No more bets, please.
โอเคน้ำเงินมา1แต้มโอ้พระเจ้า โอ้โห สวยๆมา2โห โดนแล้วครับ เสียไม่เป็นไรครับเราบวกมา4ไม้แล้วนะไม้ต่อไปผมจะทบนะฮะ เวลาทบเข้าก็ให้กลับมาเดินเงินปกติโอเคเมื่อกี้แพ้เป็น 2แต้มนะครับให้ไปคู่นะให้ไปน้ำเงินนะครับขออภัย
Bet successful.
โอ้ยากเหมือนกันนะมาพากทีหลังเนี่ย เรา ไม่รู้นะว่าเราจะทำอะไรนะครับ7แต้มสวยครับ
No more bets, please.
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ แพ้แต้มขี้นะครับ ขี้ให้ไปแดงโอเค ผมทบไป 2,000 นะครับ
Bet successful.
โอเคไปเรื่อยๆนะครับ
No more bets, please.
จะมาไหมนะ กลัวน้ำเงินนะไม้นี้ สวยแดงมาสิ สวย 6 แต้ม ผีเข้าไป โอเคครับ บวกไป แพ้ให้ดูฝั่งแพ้ตลอดนะครับ โอเค แพ้ 3 แต้มคือแต้มขี้นะครับ เวลาผมทบเข้าผมจะกลับมาเดินเงินปกตินะครับ ขี้ให้ไปแดง โอเค กลับมาเดิน 500 เหมือนเดิมนะครับ
Bet successful.
ผมรู้สึกว่ามันเริ่มตึงๆแล้วนะ อาจจะเอากำไรสัก 5,000 แล้วกันนะครับ ก็คือเวลาเล่นเราต้องประเมินสถานการณ์ตลอดนะครับ ไม่ใช่คุณตั้งกำไรแล้ว
No more bets, please.
นะฮะบางทีมันตึงนะฮะ เราก็ไปฝืนมันบางทีอาจจะเสียนะครับ ฉะนั้นเราต้องประเมินตลอดนะครับ ว่าศูนย์เข้าดีหรือเปล่านะครับ ทบเข้าไหมนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่ามันตึงๆนะ เสียไป โอเค แพ้แต้มคู่นะครับ ผมจะทบไปที่น้ำเงินนะครับ
Bet successful.
เนี่ยมันเริ่มตึงแล้วฮะ ฉะนั้นผมจะวางกำไรให้มันต่ำลงนะ อาจจะ 4-5,000 นะครับ <coughs> จริงๆ ถ้าเปิดไม้ละพันน่าจะถึงไปแล้วนะครับ
No more bets, please.
แต่ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆสร้างกำไรไปนะครับ อย่าลงหนักนะครับ จะบวกไหม โอ้โห โดนครับ แพ้แต้มขี้ โอเค ผมจะไปแดงนะ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับแต่ผิดไม่เกิน2ไม้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
Bet successful.
เพื่อนๆนำไปใช้ก็ระวังด้วยนะฮะต้องบอกก่อนว่าสูตรเนี่ย 100% แทบจะไม่มีนะครับนะโอกาสก็จะ 60-70% นะครับ
No more bets, please.
ที่เหลือก็เป็นเทคนิคของเราแล้วนะครับ โอ้โห โดนครับไม้นี้ เจ็บไปทั้งหัวใจ เสียไป 3,500 แล้วนะ โอ้โห โดนครับ ไม้นี้ผมขออีกไม้เดียวอ่ะ ผมจะทบสักประมาณ น่าจะ 5,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 5,000 นะ แต่ว่าไม้นี้ผมน่าจะรอนะครับ
No more bets, please.
บางทีเราก็ต้องรอบ้างนะฮะ จริงผมใส่หนักเกินไปนะ บวก4ไม้ผมน่าจะดูเชิงบ้างนะครับ สักเกม2เกมนะครับ ตอนนี้มาดูตอนเสียแล้ว มันก็ยังไงอยู่นะ โอเค แพ้แต้มคู่นะครับ ไม้นี้ผมจะทบไปนะ คู่ให้ไปน้ำเงินนะครับ ผมจะทบ 5,000 จำได้ละ โอเค
Bet successful.
มาพากทีหลังลำบากมากนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่นะครับ ต้องขอไปจริงฮะ ลืมกดอัดเสียงนะครับ อัดแต่จอไม่ได้ อัดเสียง
No more bets, please.
โอ้โหเสียดายมากครับ มาดิ โอ้ ตายแล้ว9เข้ามา โอ้โห4ผีเข้าไป โอ้เสมอครับ ไม่มีฝั่งแพ้นะครับจะรอนะครับ ไม่มีฝั่งแพ้ให้รอนะครับ ไปครับ รอ1เกมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะดูคลิปของผมนะครับไม่เข้าใจเทคนิคอะไรนะครับก็แอดเฟซผมมาแล้วกันเคกวินนะครับ เดี๋ยวผมตอบให้ทุกคนนะครับฟรีนะ ครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแอดเฟซมาพูดคุยกันได้นะครับสอบถามแนวทางเทคนิคต่างๆได้เลย
No more bets, please.
แล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับช่องเก่าผมยังอัพคลิปไม่ได้นะครับโดนแบนอยู่นะครับก็ฝากติดตามช่อง V4 ด้วยแล้วกันโอเคแพ้เป็น0นะครับก็คือแต้มคู่นะครับ ผมจะไปน้ำเงิน 5,000 โอเค
Bet successful.
โอ้โหถ้าได้ไหมถ้าเสียไม้นี้นะผมว่า เจ็บเหมือนกันนะ แต่สูตรมันมาดีอยู่นะครับมันผิดไม่เกิน2ไม้นะครับ
No more bets, please.
ต้องลองสักตั้งครับ2 5เข้ามาเอา5ก็พอ เหลือ1โอ้ตายเอา9ให้มัน โอ้โห9จริงๆครับ โอ้ สุดยอดครับ1แต้มก็ได้กินโอเค กลับมาฟื้นคืนชีพตอนนี้แพ้เป็น0แต้มนะครับผมก็จะกลับมาเดินเงินปกติก็คือ500นะครับ
Bet successful.
จะถึง 5,000 ไหมนะ
No more bets, please.
แพ้แต้มคู่ให้ไปน้ำเงินแพ้แต้มคี่ให้ไปแดงนะครับ ดูง่ายๆเลยครับไม่ต้องดูเข้าไพ่เลยนะ4แต้มพระเจ้า4เหมือนกันเอา3เข้ามาที่รัก3จริงๆโอ้โหโดน โอ้แพ้แต้มคี่โอเคผมจะทบไปแดงนะครับ ก็คือวิธีการเล่นของผมเนี่ยผมจะเดินเงินปกตินะครับเสียค่อยทบนะครับ
Bet successful.
ไม่แนะนำนะครับแบบไม้นี้มั่นใจมากใส่ไปเต็มแม็กนี้ไม่แนะนำนะครับ การเล่นที่ดีควรจะสร้างกำไรทีละนิดเหมือนในคลิปนี้เลยนะครับ
No more bets, please.
โอ้โหโดนอีกแล้วไปนะครับแพ้แต้มคี่ก็ยังต้องไปแดงอยู่ครับ จริงๆบางท่านที่นำสูตรไปเล่นเนี่ยครับ
Bet successful.
ในกลุ่มนะที่เขาแนะนำแนวทางไม่ใช่กลุ่มนำเล่นนะครับเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับของสมาชิกนะครับ เขาจะเล่นบ้างรอบ้างฮะแต่ว่าบางทีผมกลัวคลิปมันนานไปนะครับผมก็เลยเล่นทุกไม้หน่อยนะ
No more bets, please.
โอ้โห สวยครับ เหยียบไป1แต้ม โอเค ตอนนี้กำไร 4,200 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแทงอีกไม้หนึ่งแล้วกัน
Bet successful.
น่าจะอีกสัก2นะ โอเค ผมไปน้ำเงินนะ เพราะเมื่อกี้แพ้เป็น8แต้มนะครับ น่าจะ2ไม้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาอัด ทีหลังนะครับก็เลยงงๆนะว่าตัวเองไปทางไหนนะครับ
No more bets, please.
เล่นตอนไหนหยุดตอนไหนนะฮะ โอ้โห3อือหือ เอาดิ โอ้ พระเจ้า โอ้โห เสมอครับ เสมอรอครับ ไม่มีฝั่งแพ้ให้เรารอนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สูตรก็โดยรวมผมมองว่าโอเคนะครับ คือจริงๆเวลาเราเล่นนะครับ มันไม่มีหรอกครับที่ว่าจะถูกหลายๆไม้
No more bets, please.
ติดกันนะครับ ต้องมีผิดบ้างนะฮะ คนที่ถูกติดกันก็คือเขาโชคดีไปนะครับ แต่ว่าการเล่นที่แท้จริงเลยนะ ก็คือเราต้องมีผิดนะครับ โอเค แพ้เป็นแต้มขี้นะครับ 7 แต้ม ผมจะไปแดงนะ กำไรขาดอยู่ 800 โอเค เดี๋ยวผมไป 800 นะครับ ไม้นี้
Bet successful.
สนใจสูตรนะครับ สูตรอะไรก็ช่างนะครับ ที่ผมรีวิวในช่องของผมนะครับ ก็สามารถไปขอได้นะครับ ที่ @สาธุ 555 นะครับ
No more bets, please.
ฟรีนะครับ 2 โอ้โห สวย แดงมา 7 สวย ผีเข้าไป โอเคครับ พอแล้วนะครับ กำไร 5,000 ตามเป้านะครับ เดินไม้ละ 500 เสียเราก็ทบนะครับ สูตรค่อนข้างดีนะฮะ เราทบไม่เกิน2ไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมถอนแต่กำไรแล้วกันนะครับ 5,000 กับ 36 บาทนะครับ วันนี้ มีถูกบ้างผิดบ้างครับ แต่ใช้เทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเงินเข้าสักครู่นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ดูคลิปไม่เข้าใจยังไงนะครับ อยากจะสอบถามแนวทางเทคนิคต่างๆ สูตรนี้ดูยังไง เงินเข้าแล้วนะครับ สูตรนี้เดินยังไงนะฮะ เดินเงินยังไงเล่นยังไงก็แอดเฟซผมมาแล้วกันเคกวินนะครับ โอเค สูตรตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ แพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะครับ สนใจสูตรตัวนี้แอดมาที่แอดสาธุ55นะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ